สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi Triton Plus นะคะ รุ่นนี้นะคะทุกท่านเป็นรถกระบะแคปรถบ้านแท้มือเดียวรุ่นท็อปนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลค่ะเกียร์ออโต้ ภายในสวยสะอาดนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็น เครื่องเสียงใช้งานได้นะคะ อุปกรณ์ทั้งภายนอกภายในนะคะ โดยรวมสวยเลยค่ะทุกท่าน ใช้งานได้ครบแบบสมบูรณ์ดีเลยนะคะ รถสภาพแบบเดิมๆค่ะ ไม่มีรอยชนค่ะทุกท่าน ขับขี่ดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะทุกท่าน Mitsubishi Triton Plus สองจุดห้า Cab รุ่นปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ รุ่นตัวท็อปนะคะ ใช้เชื้อเพลิงดีเซลค่ะทุกท่าน ราคาเงินผ่อนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงินเลยนะคะทุกท่าน เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยค่ะ สำหรับการผ่อนชำระนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทถึง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการผ่อนด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ มีค่าใช้จ่ายประมาณ แปดพัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นค่าดำเนินการ ค่าโอน ค่าย้าย และตรวจสภาพรถนั่นเองนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ที่เบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ดูรถได้ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสอบถามกันได้ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการสดหรือการผ่อนนะคะ โทรไปคุยได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ